ในคลิปนี้เราอยู่กันที่แอป DaVinci Resolve เวอร์ชัน iPad นะครับ ผมมีคอมเมนต์ของเพื่อนๆนะครับที่เม้นเข้ามาบอกว่าให้ช่วยสอนวิธีการ Copy Node ที่แต่งแล้วเนี่ยนะครับไปวางในคลิปอื่นๆให้หน่อยนะครับ ก็เข้าใจว่าน่าจะเป็นเรื่องของการคัดลอกการแต่งสีในคลิปนะครับ เอาไปใช้กับคลิปอื่นๆนะครับ โดยที่ไม่ต้องทำซ้ำนั่นเองนะครับ โอเค เราก็มาอยู่ที่แอป DaVinci Resolve นะครับ อันดับแรกเลยให้เราไปที่หน้า Color Page นะครับ มันก็จะหน้าตาประมาณนี้นะสำหรับการทำสีคลิปวิดีโอใน DaVinci Resolve นะครับ ตรงนี้ผมมี footage ต่างๆ ที่เตรียมมาไว้แล้วนะครับ ประมาณหนึ่งนะครับ มี footage ตรงนี้ที่ยังไม่ได้ color grading นะครับ แล้วก็ให้เรานะครับ อันดับแรกเลยให้เราเลือกคลิปที่เป็น Hero Shot ก่อนเลย ที่จะเอามาทำการ color grading นะครับ ในกรณีที่เราถ่ายมาด้วยกล้องเดียวกัน แล้วก็การตั้งค่าต่างๆเนี่ยเหมือนกันนะครับ ถ่ายมาในช่วงเวลาที่ใกล้เคียงกันนะครับ การคัดลอกสีไปใช้งานก็คือเป็นการนำค่าสีของคลิปที่เราเลือกเนี่ยนะครับไปใช้กับคลิปอื่นๆ เราก็เลือกตัว footage นะครับ หรือคลิปที่เป็น Hero Shot ที่เราจะเอามาทำการ color grading แล้วก็เอาค่าสีตัวเนี้ยไปวางในคลิปอื่นๆ ตรงนี้ผมก็ทำการแต่งสีเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมเลือกตัวคลิปนี้เป็น Hero Shot นะครับในการทำ Color Grading ซึ่งก็เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ก็จะมี สาม node นะครับที่แต่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ผมต้องการที่จะเอาค่าสีตัวนี้นะครับไปใช้งานกับคลิปอื่นๆ ที่มีอยู่บนไทม์ไลน์นะครับ ตรงนี้ถ้ายังไม่ของเพื่อนๆคนไหนยังไม่มีปรากฏตรงนี้ขึ้นมานะ ให้เรามาคลิกตรงนี้นะครับ ตรงเมนูคลิปนี่นะครับ ปิดเปิดปิดเปิดแบบนี้นะ คราวนี้วิธีการนำไปใช้งานนะครับ จะบอกว่าในแอป DaVinci Resolve เนี่ยทำได้ง่ายมากๆครับทำได้ด้วย สองสาม วิธีนะครับ วิธีแรกนะครับ หลังจากที่เราแต่งสีเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมเราต้องการที่จะคัดลอกไปใช้งานนะครับ วิธีแรกนะครับในการคัดลอกค่าสีนี้ไปใช้กับคลิปอื่นๆนะครับ ก็ง่ายๆเลยครับ มาคลิกคลิปที่อยู่ถัดไปนะครับ ที่เราต้องการจะ color grading แล้วก็จิ้มค้างไว้ที่คลิปที่มันทำการ color grading ไว้แล้วนะครับ จิ้มค้างไว้ อย่าให้ขึ้นเป็นกรอบสีแดงแบบนี้นะ อีกทีหนึ่งนะครับ จิ้มเลือกคลิปที่เราต้องการ color grading แล้วก็มาจิ้มค้างคลิปที่เรา color grading เอาไว้เรียบร้อยแล้ว ให้มันขึ้นเมนูแบบนี้ขึ้นมาเห็นไหมครับ จากนั้นให้เรามาเลือกที่เมนู apply grade นะครับ ตรงนี้ เราสังเกตดูนะ คลิปที่อยู่ด้านข้างตรงนี้ก็จะถูกนำค่าสีจากคลิปตัวนี้มาวางใส่ในนี้เรียบร้อยนะครับ สังเกตง่ายๆก็คือตัวเลขนะครับ หมายเลขกำกับด้านบนคลิปตรงนี้ มันจะเปลี่ยนจากสีขาวดำแบบนี้นะ เป็นสีสีแบบนี้ นั่นหมายความว่าคลิปนี้ได้ color grading เรียบร้อยแล้ว หรือสังเกตง่ายๆก็คือตรง node ตัวนี้นะครับ หลังจากที่เราจิ้มเลือก node ก็จะปรากฏ node ที่ถูก copy มานั่นเองนะครับ ก็ทวนอีกครั้งหนึ่งก็คือมาจิ้มเลือกคลิปที่เราต้องการ color grading ไว้แบบนี้นะครับ จากนั้นก็มาจิ้มค้างครับ คลิปที่อยู่ด้านข้าง หรือจะมาจิ้มค้างที่ตัวคลิปอื่นก็ได้แบบนี้นะครับ ที่เราจะเอาค่าสีนั้นไปใช้งาน แล้วแล้วก็เลือก apply grade ถ้าเราอยากจะปรับแต่งเพิ่มเติมเราก็มาที่ node นะครับในการแก้ไข จากนั้นเราก็ปรับแต่งได้เลยครับ อยากจะปรับส่วนไหนยังไงนะครับ ก็สามารถปรับได้ที่ node ที่เราเลือกได้เลย ทีนี้มาดูอีกวิธีหนึ่งครับสมมุติว่าเราทำการ color grading เสร็จเรียบร้อยแล้วให้เราจิ้มค้างที่หน้าจอแบบนี้นะครับ แล้วก็เลือก Grab Still ครับ แล้วจากนั้นเราก็มาเปิดที่เมนู Gallery ตรงนี้นะ ตัว Grab Still เนี่ยก็คือเป็นการคัดลอกค่าสีมาไว้ตรงนี้แล้วเป็น preset นั่นเองนะครับ มันจะมาปรากฏอยู่ตรง Gallery นะครับ ทีนี้วิธีการนำไปใช้งานก็ง่ายๆครับ ไปเลือกคลิปที่เรายังไม่ได้ทำการ color grading นะครับ ก็คือตัวนี้ จะใช้งานใช่ไหมครับ เราก็มาจิ้มค้างตรงนี้เหมือนเดิม แล้วก็เลือก apply grade เห็นไหมครับ สีนี้ก็จะถูกนำมาใช้งานกับคลิปนี้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ในกรณีอีกกรณีหนึ่งนะครับ ถ้าเราเชื่อมต่อเมาส์กับคีย์บอร์ดนะครับ เรามาเลือกคลิปที่หนึ่งนะครับ ที่ยังไม่ได้ color grading แล้วก็ไปเลือกคลิปสุดท้ายนะครับ แล้วก็กดปุ่ม Shift บนคีย์บอร์ดเอาไว้นะครับ จะเป็นการเลือกหลาย ๆ ไฟล์ในเวลาเดียวกันเห็นไหมครับ มันจะขึ้นเป็นกรอบสีสีเลือดหมูแบบนี้นะครับ จากนั้นเราก็เลือกวิธีการ apply สีที่จะมาใช้ก็ทำได้ สอง วิธีคือ หนึ่ง เหมือนครั้งแรกเลยมาจิ้มค้างตรงนี้ แล้วก็เลือก apply grade เท่านี้เองครับ เห็นไหมครับ สีก็จะถูกนำไปวางใส่ footage ที่เราเลือกแล้วหรือวิธีหนึ่งครับเหมือนเดิมจิ้มเลือกหลาย ๆ ไฟล์แบบนี้นะครับ แล้วเราก็มาที่เมนู Gallery ตรงนี้เหมือนเดิมครับ แล้วก็จิ้มค้าง แล้วก็ Apply Grade ได้เหมือนกันครับเนี่ยครับก็จะเป็น สาม วิธีในการคัดลอกค่าสีไปใช้กับ footage อื่น ๆ ที่อยู่บนไทม์ไลน์เดียวกันนะครับ จากนั้นก็เป็นในเรื่องของการปรับแต่งเพิ่มเติมนั่นเองนะครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของการคัดลอกค่าสีบนไทม์ไลน์บนแอป DaVinci Resolve นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อน ๆ ที่ใช้งานแอป DaVinci Resolve นะครับ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ แล้วเจอกันในคลิปหน้า สวัสดีครับ